ผมช่องรีวิวเกมโมบายสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวเกม Elite Strike นะครับ โอเค เข้าไปกันเลย โอเคขอลดเสียงก่อนเสียงดัง โอเคนะครับ เปิดมาก็จะมีให้เลือก2ตัวละครก็คือเพศชายกับเพศหญิง โอเค เพศชาย เราก็แต่งตัวได้อะ โอเค เพศหญิง สวยนะ โอเคแล้วผมจะเลือกเป็นเพศชายอะ โอเค โอเค ก็อาจจะมานี้แล้วกัน ชื่อ PS Game Mobile โอเค เอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ สูตรเดิมเลย คือเกมนี้มันมีเปิดให้ทดสอบก่อนนะครับ ซึ่งผมก็เล่นมาแล้ว ก็ ผมไปดูช่องของพี่เจมเบนเดย์มานะครับ ก็ ตอนนั้นผมก็แบบ แล้วมันเปิดให้เปิดทดสอบก่อนเลยเนาะ แล้วนี่มันเปิดแล้วก็ปิดตัวไป แล้วก็เพิ่งมาเปิด Open เปิดทดสอบอีกทีหรือเปล่า น่าจะ เปิดเพื่อรอ Open Beta หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็รอเกมนี้มานานอยู่นะ โอเค มาแล้ว สูตรเดิมเลย นี่ครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า ผมอัดข้างนอกเนาะ แล้วก็อาจจะมีเสียงพวกไก่หรือเสียงแทรกเข้ามานะครับ โอเค อันนี้ก็ ระบบ control นะครับ ก็ตามสไตล์ Battle Royale เลยครับ โอเค เดินไปเลย แล้วก็ทำตามที่นี่ไปก่อนแล้วกัน ก็มีปุ่มกระโดดด้วยนะครับ เสียงยังเหมือนเดิมเลยนะ ยิงอัตโนมัติ เหมือนจะมีระบบเล็งอัตโนมัติเข้ามาให้ด้วย โอเคแล้วก็ฝึกซ้อมไปก่อนนะครับโอเคไป เกมนี้มันจะต้องเต้นเพื่อฮิวด้วยนะครับ ทำไมมันเล็งไปนู่นนะ เกมนี้มัน gyroscope ไม่ได้นะ ก็คือแบบให้เอียงหน้าจอเพื่อ ไอ้นี่นะ gyroscope ก็คือ คล้ายเกม PUBG นะครับ เอียงแบบเอียงมือถือแล้วก็ มันก็จะเล็งให้ <laughs> เอายิงอะไรเนี่ย ใจเย็นก่อน โอเคมัน sniper ยิงนัดเดียวแตกเลยฮะ โอเคต่อไป โอเคนะครับก็ต่อไปเลย โอเคขอเพิ่มเสียงก่อน โอเคแล้วก็จะได้ปืนมาเป็นปืนทดลอง คลิกไว้ที่ช่องเก็บของโอเค คือเกมนี้คล้ายๆไอ้ Crossfire นะครับ โอเค ผมจะมารีวิวอันนี้เฉยๆครับ รีวิว gameplay คร่าวๆ เกมนี้หาห้องค่อนข้างไปครับเพราะเกมเพิ่งเปิดตัววันที่15วันที่15กรกฎาคม มกรา โอเคไปเลย มันเขาปรับเป็น auto เลย เหมือนเขาจะไป ปรับเกี่ยวกับ เซิร์ฟเวอร์นะ อันนี้ก็เป็นการเล่น ครั้งที่2นะครับ โอเคแล้วก็ ฮิวไปเลย ท่าเต้นแต่ละท่าเต้นก็จะมี ของการรักษาแต่ ค่าการรักษาแตกต่างกันไปครับอย่างเช่นถ้าอันนี้เป็นท่าแรกที่แจกมาให้ทุกคนก็ ประมาณฮิวทีละ3โอเคนะ โอเค อันนี้เราก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับเป็น ภารกิจของ ผู้เล่นใหม่ ที่จริงผมก็เล่นมาแล้วนะครับแล้วก็ มารีวิวให้ ยังไม่ได้ปรับกราฟิกด้วยเพราะกราฟิกละเอียดเกินไป โอเคเร็วอัพ เขาก็จะแจกชุดมาให้แล้ว โอเคแล้วก็เปลี่ยนชุดเลย พอเปลี่ยนชุดเสร็จเราก็กดบันทึกด้วยนะครับเพราะว่าถ้ากดเราไม่กดบันทึกมันก็จะหายอ่ะคือเราก็ต้องมาใส่ใหม่เหมือนเดิม โอเค เราก็ต้องทำ quest ไปเดี๋ยว ยกเลิกไม่ได้เลยว่าจะปรับกราฟิกสักหน่อย โอเค อันนี้ผมล็อกเป็นชื่อเฟซนะครับ ล็อกอิน Facebook นะครับเพราะว่า มันอันนี้ง่ายกว่าเพราะว่าผมใช้ Facebook บ่อย ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ไอ้นี่ ใช้เกม ในบัญชีเกมผมใช้แต่ Facebook ล็อกอินครับ กระสุนหมดแล้ว หัวแตกไป เรามีการแทงหลังด้วยนะครับ โอเคไม่คือเป็นการแทงทีเดียวแตก อย่างนี้นะครับ ตายเสร็จแล้ว โอเคครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนปืนนะ ดูเหมือนว่า มันมีให้เปลี่ยนปืนอยู่นะ โอเคครับ ก็ แล้วก็ปรับแต่งได้นะครับ อย่างเช่นอะไร กราฟิกก็ปรับได้ สูงสุดคือสูงนะ เพราะว่า หรือเปล่านะ ผมจะปรับเป็นกลางแล้วกัน เพราะว่า เพื่อความลื่นไหลในการเล่นเนาะ โอเค กระสุนหมด เกมนี้มียิงอัตโนมัติแล้วก็เล็งอัตโนมัติให้นะครับ เหนียวไหม เลือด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  หิวก่อนหิวก่อนโอเคเต้นเพื่อฟื้นฟู HP โอเคเท่านี้พอละ โอเค เปลี่ยนปืนละ เปลี่ยนปืนแล้วก็ได้กระสุนมาทั้งหมดทีเดียวเลย โอเคชนะแล้ว เต้นไป <laughs> ก็ตอนเวอร์ชันทดสอบ ครั้งที่แล้วผมก็เล่นไปค่อนข้างเยอะนะ มันจะมีกิจกรรมก็คือล็อกอินรับของรางวัล เห็นไหมครับ มันจะมีท่าที่ผมช่วยท่าหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ มามี่ฮีโร่ คืออะไรอ่ะ เป็นด่านเปล่า โอเค น่าจะเป็นด่านนะครับ ด่านแบบปลดล็อก อันนี้แล้วก็ เป็น perk นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ตอนเวอร์ชันทดสอบครั้งที่แล้วก็มันยังไม่มี โอเค แล้วเราก็ล็อกอินไป
Coming real, it's the next episode.